เสร็จแล้วนะครับ ยาไล่ยุงของเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ยุง เยอะมากพอตอนตอนช่วงหัวค่ำนะครับ วันนี้เราจะมาทำขวดไล่ยุงกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มี ยากันยุงแบบขดนะครับหนึ่งขด ผมใช้กยสิบห้า สองซองเลยนะครับแชมพูเด็ก ใช้ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะครับน้ำส้มสายชู ขวดสำหรับทำขวดไล่ยุงของเรานะครับ แล้วก็กรวยเพื่อความสะดวกในการกรอก ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมาทุบยากันยุงก่อน ให้มันละเอียดนะครับ แล้วเราก็ใช้ค้อนทุบนะครับ ค้อน ทุบให้ละเอียด เมื่อกี้ลืมกดถ่ายนะครับ โอ้โห เวรมากเลย ก็คือ ขวดน้ำนะครับ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ใส่น้ำมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอายากันยุงที่เราทุบใส่ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ แชมพูเด็กนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ยากันยุง สองซองนะครับ ยากันยุงแบบทา แล้วก็อีกซองหนึ่งนะครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่า ใช้เวลานิดนึงนะครับ ให้ยากันยุงที่แบบขดที่เราทุบไปให้มันให้มันละลายนิดนึงนะครับ ละลายนิด แชมพูเด็กนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ สบู่เหลวหรือว่าสบู่ก้อนก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นสบู่ก้อนคือต้อง เอามาแช่ให้มัน ให้มันละลายให้มันเปื่อยก่อนนะครับ ให้มันเป็นสบู่เหลวก่อน ส่วนผมใช้แชมพูเด็ก เสร็จแล้วนะครับ ยากันยุง ยาไล่ยุงของเรานะครับ แล้วก็เจาะรูเลยครับ เวลาผมนั่งกินข้าวในครัวนี่คือยุงเยอะมากนะครับ ผมก็มาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ อายุการใช้งานนะครับ ก็ประมาณเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันแล้วก็เราเราก็ทำขวดใหม่เปลี่ยนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ ฝาก กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ